พระราชาครั้นทรงทำสักการะอย่างใหญ่แม้ในกรุงอนุราธบุรีในวันจาตุตสีนั่นเองรับสั่งให้ส่งต้นมหาโพธิ์เข้าไปทางประตูด้านทิศอุดรในเวลาตะวันบ่าย แห่ไปโดยท่ามกลางพระนครออกทางประตูด้านทิศทักษิณแล้วส่งให้ตั้งต้นมหาโพธิ์ไว้ บนฐานซุ้มพระทวารแห่งพระราชอุทยาน ที่ทำบริกรรมไว้แต่แรกทีเดียวตามคำของสุมนสามเณรซึ่งเป็นใจกลางแห่งราชอุทยานมหาเมฆวัน อันเป็นสถานที่ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลายประทับนั่งเข้านิโรธสมาบัติ และสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ก่อนก่อนสามพระองค์เคยประทับนั่งเข้าสมาบัติทั้งเป็นสถานที่ที่มีต้นสึกใหญ่ ซึ่งเป็นต้นไม้ตรัสรู้ของพระผู้ภาคเจ้าทรงพระนามว่ากกุสันทะ ต้นอุทุมพร ซึ่งเป็นต้นไม้ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าโกนาคมนะ และต้นนิโครธซึ่งเป็นต้นไม้ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่า กัสสปะ ประดิษฐานอยู่ในที่ประมาณห้าร้อยชั่วธนูวัดจากประตูด้านทิศทักษิณ ถามว่า พระราชาทรงรับสั่งให้ตั้งต้นมหาโพธิ์นั้นไว้อย่างไร แก้ว่าทรงรับสั่งให้พักไว้อย่างนี้คือ ได้ยินว่าตระกูลที่สมบูรณ์ด้วยชาติทั้งสิบหกตระกูล ที่แวดล้อมต้นมหาโพธิ์เหล่านั้นถือเอาเพศเป็นพระราชา พระราชาก็ถือเอาเพศเป็นนายทวารบาลตระกูลทั้งสิบหกตระกูลเอาต้นมหาโพธิ์ลงปลูกแล้ว ในขณะที่พอพ้นจากมือของตระกูลทั้งสิบหกตระกูลเหล่านั้น นั่นแลต้นมหาโพธิ์ก็ลอยขึ้นสู่เวหาสูงประมาณแปดสิบศอก แล้วเปล่งรัศมีซึ่งมีวรรณะหกประการออก รัศมีทั้งหลายก็แผ่ปกคลุมไปทั่วเกาะ ได้ตั้งอยู่จรดถึงพรหมโลกเบื้องบน บุรุษประมาณหมื่นคนเห็นปาฏิหาริย์ต้นมหาโพธิ์แล้วเกิดความเลื่อมใส เริ่มเจริญอนุปุพพวิปัสสนา ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วบวช ต้นมหาโพธิ์ได้ประดิษฐานอยู่บนอากาศจนพระอาทิตย์อัสดงคต ก็เมื่อพระอาทิตย์อัสดงคตแล้วจึงกลับ ประดิษฐานอยู่บนปัตตภีโดยโรหินีนักขัตฤกษ์ พร้อมกับด้วยต้นมหาโพธิ์ประดิษฐานอยู่มหาปฐพีได้หวั่นไหวถึงที่สุดน้ำ ก็แล ต้นมหาโพธิ์ครั้นประดิษฐานอยู่แล้วก็นิ่งเงียบอยู่ในกลีบเมฆตลอดเจ็ดวัน ต้นมหาโพธิ์ได้ถึงความมองไม่เห็นของชาวโลก ในวันที่เจ็ดนภาอากาศได้ปราศจากเมฆหมอกแล้ว รัศมีซึ่งมีพันนะหกประการก็พวยพุ่งกระจายออก